สวัสดีค่ะ อ้าว ให้ได้ว่าเสียงแค้นเจ้าเจ้าให้ได้ว่าเสียงพินหาวหาวเพราะว่าเด็กน้อยผู้บ่าวผู้สาวผู้แส่ตัวแก่แม่ใหม่ก็ต้องยังมาจบไงมันเป็นวิธีสไตล์ของคนที่มีหัวใจคำมวลอยู่ในสายเลือดอีหลี อีสานบ้านเฮางานอยากกะจางหมอลำงานบุญผักมาสักการปีมากันบทงานบุญบังไฟกะจางหมอลำไทยแต่ว่าโตคำก็เห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน บ้านใดส่องไฟแบบแบบบ้านใดส่องไฟแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ในเวลารวมพลขาประจำมาเต็มนานผู้ใดออกมาเช็คอินยังเจ้าที่ออกมาเที่ยวงานที่แค่เบิ่งดูความมันเย็นสถานอยู่ในเฟซบุ๊กดูเอาให้บ้านใดละมีงานใจไฟเตือนแน่ละไม่สักผ้าอยู่ป่าจะมาเพชรโสกลุกขึ้นมาหามองแสงไฟส่องแน่ละไม่ขึ้นฟ้าขึ้นฟ้าและขึ้นฟ้าขึ้นฟ้าสิพาแอวแนวมวนแนวมวนแนวมวนส่วนกันไปเที่ยวงานส่วนกันไปเต้นอยู่นาน อีสานบ้านเฮางานอยากกะจาหมอลำกระบุญผักมาสักกัดใหญ่มาหยัดปวดงานบุญบังไฟกะจางหมอ ลำไทยแต่ว่าโตคำก็เห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน อ๋อบ้านใดส่องไฟแบบแบบเอ๊ะบ้านใดส่องไฟแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้า ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ อันใดก่อน โอ้ยอย่าพึ่มขอบคุณค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะพวกเราอรดีแบนด์แอนอรดีค่ะ สวัสดีพี่น้องยังเป็นทางการอีกรอบหนึ่งค่ะ ในช่วงนี้กับพวกเราทีมงานอรดีแบนด์นะคะกราบขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับท่านเจ้าภาพที่มอบโอกาสดีๆให้กับพวกเราด้วยได้มามีโอกาสมามอบความสนุกสนานบนเวทีของหมอลำใจเกินร้อยค่ะ ช่วงแรกที่พี่น้องเห็นก็จะเป็นของ part ของแอนอรดีที่อยู่นำหมอลำใจเกินร้อยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่ามีทีมงาน ของอรดีแบนด์นำก็สิมี ทีมอีกวงหนึ่งนะคะซึ่งสลับสับเปลี่ยนกันแล้วแบบนี้นะคะ
แมนครับ
เช่นเดียวกันนะคะ อาจจะได้เจอกันดึกหน่อยแต่ว่าความสนุกสนานยังคงเต็มที่และก็เต็มเปี่ยมอย่างแน่นอนและก็ฝากพี่น้อง ขออนุญาตนิดนึงด้วยจำแม่ๆค่ะ นะคะล่ำเรื่องต่อก่อนอาซีเด็กเนี่ยจักหน่อยค่ะ
ครับ
เสือว่าพี่น้องคงสิอยู่ให้กำลังแรงใจจนสอดแจงเนาะขอเสียงคนสิอยู่สอดแจงแน่
เอา
ขอบคุณค่ะ วันนี้เดินทางมาพร้อมกับพี่ๆนักดนตรีด้านหลังเลย บอกมือแน่ เซ่ให้เนี่ยโอ้ยจะเป็นผู้น้อยเนาะ
โอ้ย
จ้า จังสันแหละผู้ให้บ่พ่อไปลดล่มอีก
เอาไปไหนล่ะ
ยากไปอีกแล้วมือคีย์บอร์ดเด้
คุณได้เลยนะรถลมเนี่ย
ไอชาพบไอชาพบ
โอ้ยหน่อย
จังสี่ล่ะไม่ใช้สลิงไม่ใช้ตัวแสดงแทน
คนจริงๆโอ้
วัดถนนกันไปเลยเห็นบ่ โอเค แล้วก็ด้านข้างน้องยูโรพัชรพล
สวัสดีครับ
น้องไม้ฝากพี่น้องไว้น้ำแน่ค่ะ ผู้เบาเมืองขอนแก่นอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น บ้านเดียวกันกับแอนอรดีฝากให้เป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษแน่เด้อค่ะ
ครับ ฝากแนวฝากตัวเด้อ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วก็
ปีนี้ เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งอายุ21ปีแล้วครับปีนี้
21
แมนครับ
ป๊าด
ว่าได้ปะ
ได้อยู่แต่ว่าห่างกันกับเอื้อยหลายปีอยู่ล่ะ
ก็เป็นหยัง
สามรอบผุนนี้นี่จังพ่อกันเลย
<laughs> สามรอบเลยปะ
ฝากพี่น้องให้กำลังแรงใจสนับสนุนน้องยูโรน้ำแนกันแล้วกันนะคะ
ครับ
ไม่มีอะไรมาฝากช่วงนี้ขอให้ทุกท่านสนุกสนานกับพวกเราอรดีแบร์ บ่มีขนไก่บ่มีหยังคือเพิ่นติ
เป็นหยังฮอบฮอบหน่อยจักหน่อย
มาสำเนียง หกสาวดาวยั่ว ให้ เฮ็ดหยังก็ได้ ให้เฮ็ดหยังก็ได้ หักพี่สายเบิดใจ ให้จับแค่กระป๋อเกีย โอ้ยจับเสือโคงเสือเหลืองจับงูเห่าน้องบ่ยัน เคยจับงูบ่เห่าโอ้เคยจับงูบ่เห่าบ่
ระวังเด้อ
งูบ่เห่าแหม โอ
งูบ่เฮา
้ งูสิ
โอ้
บ้า
งูบ่เฮา คือจัง เออเอา โอ้ยหน่อย
หอดไซเหรอ โอ้ยจับเสือโคงเสือเหลืองจับงูเห่าน้องบ่ยันจับแมงงอดน้องบ่กลัว ละใส่ไปตายมัวมัวน้องมัวบัวน้องฮักพี่บ่มีขีด เออ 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 ใส่ไปปีนหลังคา ดอกดาวเดือนนั่งทำได้ ดอกดาวเดือน นั่งทำได้ ลุกขึ้นฟ้อนนะจ้าประเด อ้าว คน เขาลือว่าพี่คือยอดเสียนผู้หญิง เห็นใบหน้าสอบอุราเห็นแล้วอยากบิงเขามองอายเป็นเสือสิงชอบมองชอบสิงชอบดิ่งชอบลวง คุยกันนะ จ้องตะวันแทบใจหล่นสวงเอ้า สองสองสองห้านั้นแต่งงานกันปีนี้จังสวง รักจริงและจะไม่หึงไม่หวงถึงพี่จะควงผู้สาวมามากมายเชื่อใจเชื่อใจเธอพี่น้องฮักคนดีจนดินฟ้าสลายขออยู่สองคนกับพี่ไม่ขอย้ายดีเชื่อเธอพี่ชาย จะให้นวดหลังบีบเอวน้องฮักพี่แล้วทำอะไรก็ได้ถ้าคุณพี่แต่งงานกับน้องถ้าคุณพี่แต่งงานกับน้องใส่คุณผู้คองบ่บนเลยพี่ชาย โอ้ยได้ชายนะฮักอายคือชายฮักแม่คือดินฮักแรกคือนางบางนอกคือนักร้องชอบหักบ่ไหมคือนักร้องชอบหักบ่ไหมบ่สงสารใจนางบ่พี่มีแฟนเพิ่มมาสาวคนกะสร้างสิเอาให้รอดยอมอายแสดงหักอายแล้วใส่ฟอกกันคือใส่กะบ้านกันขึ้นบอกสนใส่เหลือสิให้นางเรียกพี่ซอยจนจิตจนจีสันได้พี่ชา หักมากมายเชื่อพี่ชายไม่มีปัญหา อะไร ก็ได้ใส่ไปตาย น้องก็บอกว่า ให้ปีนลังใส่หน้าผากระโดดลงมาบนพื้นดินก็เอา ใส่เขา ดังกับปูน้องก็จะเข้าไปใส่ เขาทำเหลืองคำน้องก็ จะเข้า ให้ยืนหัวโขกต้นเสา ทุกคำทุกเช้าเพราะรักพี่ก็ยอม โอ้ยนี่น้องคิดจะป้อนยามน้อยไปสิกองทนอมพี่ไว้ในบ้านดังบอดยามร้อนน้องสิเกี่ยวคนเดียวให้พี่นอนบ่เที่ยงบอกปวดใจเจ้ายามเก็บของสันลายซอยเสือเย็นน้อยให้คนเป็นนางไก่ฮักน้องไว้คงว่าผิดหวังฮักน้องไว้คงว่าผิดหวังเรือสตังเงินทองขาดองบ่เอาซ้ำ ขาดอง บ่เอาซ้ำ มา สีซอสีซอ มากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟนส่งเสียงหน่อยได้ไหมคะ แม่บอกมากับเพื่อนบ้าน อยู่บ้านใกล้ๆกัน อ่อนเอี ละอีออนอละคนเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามใหญ่ อาจพอเสียงซอบาดใจ จะแฟนผู้ใดละ อยากเด้และอยากมาเห็นหน้าคนคอยเข้าท่าอยากเห็นนกตากลม แววแต่เสียงอาสีซอฝากลม แววแต่เสียงอาสีซอฝากลมอยากพออยากชมและคือสิเป็น บุญตา เฮ้ย จริงจังบ่นี่ รถทะเบียนขอไข่ชอชิง6310อุบลราชธานี เฮ็ดอีหยัง
อะไรนะ เรียกก่อน
ขวางรถเลื่อนรถออกแน่
โอ
เจ้าก็มาถ่ายวิดีโออยู่นี่สนะ
้ <laughs>
ประกาศจริงจังบ่นี่หรือแบบไหนนี่ ขอไข่ชอชิง6310อุบลราชธานีเลื่อนรถด้วยนะคะ
เออแสดงตัวได้เด้อพี่เด้อ
ขอบคุณหลายๆจ้าถ่ายขึ้นมาได้เลยนะคะถ่ายขึ้นมาเลยจ้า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 อีหยังก่อน เอาบ่เป็นไม้พัสลีได้ดิแอนอรดีได้ดิ บ่ได้บ่ได้บ่ได้มันบ่คือกันบ่คือกัน จัดแถว ซ้ายหัน พร้อมนะจ๊ะ สีซ้อ
เอา
คนคอยท่าก็หลงมนต์เดิมคนคอยท่าก็หลงมนต์เดิมพี่ก็นึกไอ้วันนี้แค่ซออาสมาเพื่อนอย่างมาดงน่าจะลั่งสักว่าเป็นลมละพวกน้ำซอเจ้าสาวไหนมาก็เจอกันน้องพี่สาวไหนมาก็เจอกันน้องพี่สองคนสองพี่แค่ซออายบ่ดังหรือใจตั้งใจเย็นเฮือนยานมาเป็นอันกินพวกน้ำซออายลมมันใจละอ่อนอีอ่อนตาอ่อนซอละอ่อนอีอ่อนอีสับสายไล่ห่าวแท้พี่ สับสายไล่ห่าวแท้พี่จังเป็นอายสีหวานดีแท้นอ สอเอ้ยน้องก็มนละเสียงเจ้าอยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้นอ เอาคนสีมาเป็นเผยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเผยอีพอ มาไว้อ่อนอ่อละสีซอ ดอกนอ จัดแถว ขวาหัน เสียงสะออนยามนอนยามหลับเสียงสะออนละยามนอนยามหลับมาเป็นมาขักว่ายามอายของสีขาวแม่พี่สีทรงต่ำลงมาแม่พี่สีทรงต่ำลงสมใจคนรอสีซอเสียง ส่งซอ อ๋ออ๋อ อ๋อ น้อเสียงซึ้ง ยังก่อน อ๋อจ้า อีกจัก480 บา ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอายละปังไทยทั้งสาวฝากมาก็เพื่อหากยาวก็จะมาละคิดใจสาวลาวคิดหอดแต่เจ้าละผู้มาฟังไทย การบายบัตรพาพนมอายพาเดินต้นสาวลาวยิ้มใจ จากเมื่อนั้นละคิดนอนบ่ไหวแต่ฝันคิดนอนบ่เอาทายาทได้ยาใจอาจจะลืมสาวลาว ขอบคุณค่ะ ลมบอยบอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวบนลำโพงความทองมันยมยาวยาวอยากถือหัวใจผู้บ่าวอยากถือหัวใจผู้บ่าวบอกมาสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย ถ้าอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกว่าสาวลาวบ่าวไทยถ้าคงเรื่องสิว่าฟังใจและใส่แดนละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสอง ขอบคุณค่ะ ลมบอยบอยเย็นใจลอยแค่นอดผู้บ่าวบนลำโพงความทอง